สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันที่สดใสร่าเริงมาก เพราะว่าดูค่ะท้องฟ้าเป็นฟ้านะคะ อากาศดีมากๆเลย วันนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นรถไฟอันนี้นะคะ นี่ Bernese Oberland วันนี้เราจะไปกันที่ Jungfrau ค่ะ นั่นก็คือ Top of Europe นะคะ ข้างบนเนี่ยน่าจะหนาวมากดูค่ะ วันนี้พี่ก็เลยแต่งเต็มมากเลยนะ ทั้งหมวกทั้ง scarf นะ อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของทริปนี้เลยทีเดียว บนยอดเขานะคะหิมะตรึมค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเราไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าค่ะ อ้าวแล้วแล้ว Okay, are you the last two, right? I think so. Alright, okay, let's go. วุ่นวายค่ะวุ่นวาย ต้องรีบไปค่ะทุกคน ไปค่ะ ไกด์เราอยู่ไหนวะ โอเคค่ะ วิ่งค่ะทุกคนวิ่ง ไปแล้วนะคะ Jungfrau ค่ะ Jungfrau To the left, go to the left, guys. Okay, go. สวยแบบสวยสวย360 องศาค่ะ พีทเคยมาตอนสมัยที่พีทอายุ 18 ปีนะจำได้ว่าไม่มีกอนโดล่าอันนี้ เมื่อก่อนมาไม่มีกอนโดล่า เมื่อก่อนมาคือต้องนั่งรถไฟข้างล่างนี่ตรงนี้ขึ้นมานะ บางคนนี่คือเริ่มรู้สึกแล้วว่าหายใจไม่ค่อยจะออก เพราะว่ามันหายใจยากมากอยู่ข้างบนนี้ ขิมรู้สึกยังไงบ้าง ขิมชิลมากค่ะปอดใหญ่นะ ตอนนี้มี 19 คนดูว่าวันนี้เราจะรอดกี่คน โอ้
เวียนหัวดูไอเดีย
It's shaking. ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในถ้ำน้ำแข็ง Ooh. Just be careful, it's ice on the floor too, guys.
เป็นไงบ้างคะขิมน้อย
หนาวเริ่มหนาว
เจอแล้วนะคะ ตัวนี้แอบมา froze อยู่ตรงนี้นี่เอง ทุกคนคะตะกี้วุ่นวายมากนะคะ ที่ถามไปว่ามีกี่คนรอด ตอนนี้ตายไปแล้วกี่คน
ตายไปอีกสอง
สลบไปสอง ที่พูดว่าสลบนี่คือสลบเลยนะ คือเขาล้มลงไปเลยอะเป็นลมเลยค่ะหนึ่งคน อีกคนนึงก็คือเลือดออกจมูกกระฉูดเหมือน crime scene นะคะ โอ้โห
แสบตาจ้ะ
แสบตามากค่ะ อุ้ยมองไม่ได้เลย
I have sunglasses ค่ะ
ไม่มี sunglasses ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตาหยีมาก
เมื่อกี้คุณป้า
อุ้ยมันจ้ามากเลยอ่ะ จูงฉันขึ้นไปสิ
อุ้ยแต่ป้าคนเมื่อกี้เป็นคนไทยคนแรก
เออใช่
ที่หนูเจอเลยนะเพราะว่าเพื่อนเป็นลมเสร็จ
เราก็ตะโกนยาดมยาดม
อยู่ๆก็มี ยาดม
เอายาดมให้นักเรียนดม แล้วป้าก็บอกว่า เออยาดมยาดม เอายาลมด้วยไหม แล้วก็เอาคนไทยเหรอป้า
คนไทย
นี่นะคะ Jungfrau นะคะ Top of Europe ค่ะทุกคน มาถึงแล้วค่ะ มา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 เร็วให้คุณแม่ดูอ่ะสวัสดีคุณแม่หน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะคุณอำพันธ์
ตรงนี้นะคะ พื้นมีรูค่ะทุกคน ร้อนนิดนึงนะคะ ตรงนี้แสงแดดนี่คือจ้าลงมาเลย เพราะฉะนั้นใครขึ้นมาบนนี้นะคะ แนะนำค่ะ ใส่แว่นกันแดดค่ะ ไปค่ะ เราเดินกันต่อเนาะ โอ้สวยมากสวยมาก โอ้ ตรงนี้นะคะ เราก็อยู่บน Top of Europe หรือว่า Jungfraujoch นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็น glacier เลยนะ ทางยาวๆนี่คือ glacier หมดเลยนะ ข้างใต้หิมะตรงนั้นเนี่ย เรียกว่า Aletsch Glacier นะคะ ซึ่งเป็นน้ำแข็งหมดเลย แนะนำเลย ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ให้เห็นว่า Top of Europe เนี่ย มันสวยขนาดไหน ถ้าใครมี altitude sickness เนี่ยนะคะ พีทบอกไว้เลย กินยามาก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนนักเรียนของพีทเป็นลมไปแล้วหนึ่ง <laughs> สวยมากค่ะทุกคนตรงนี้ เลิศ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ยาวนานอีกวันหนึ่งนะ เพราะว่าไปถึงที่ Jungfrau เลยนะ Top of Europe ตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาที่ Youth Hostel ในเบิร์นแล้วนะคะ Hostel อยู่ข้างหลังพีท ตรงนี้เลย ข้างๆโฮสเทลเลยเนี่ยก็เป็นแม่น้ำนะ แล้วก็มีสะพานอยู่ สวยมาก วันนี้นี่สรุปมี 19 คนใช่ไหม1คนขึ้นไปบน Jungfrau เป็นลมล้มสลบกองลงไปที่พื้นเลยนะ อีกคนนึงค่ะ เลือดกำเดาไหลเลือดอาบปากนะคะ กินเลือดตัวเองค่ะ ทุลักทุเลมาก อีกคนนึงนะคะ ก็คือนอนอยู่ที่พื้นแบบว่าฉันขึ้นมาถึงแล้ว ฉันเห็นแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไปนอนแล้วนะคะ ก็นอนอยู่ที่พื้นบน Jungfrau เลยค่ะ ตลอดทั้ง 3 ชั่วโมงที่อยู่บน Jungfrau นะคะ อีกคนนึงค่ะ กลัวความสูงค่ะ ไม่ไหวค่ะ กลัวความสูงมาก พีทต้องคอยกอดนักเรียนไว้ตลอดเวลา บอกตามตรงว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอปัญหาอะไรเยอะแยะขนาดนี้ มีทั้งเป็นไมเกรนกลับบ้านตั้งแต่วันที่2เป็นลมเลือดกำเดาไหลอ้วก บอกมาอยากได้อะไรมีหมดมีหมด คืนนี้เนี่ยนะเดี๋ยวพีชจะต้องแพ็คของเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะออกจากเมืองเบิร์นแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมุ่งหน้ากันไปต่อที่เมืองเจนีวาค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่มี organization องค์กรต่างๆ เยอะมากที่นั่น แล้วเราเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่เมืองเบิร์น หลังจากนี้เนี่ยเราจะไปกันที่เมืองเจนีวาค่ะ เครป goat cheese ใส่ลงไปค่ะ goat cheese ใส่ลงไปค่ะ
หนูนึกว่าชีสที่มันเหม็นๆนะคือชีสอะไร
goat cheese
อันนี้เหรอ
โหเยอะมาก
That's enough.
นะคะลุงบีบเข้าไปค่ะบีบ โอ้โห หนังปุดปาดเลยทีเดียว
ลุงไม่ได้คิดว่าเราสั่งเวเฟอร์ใช่ไหม
Thank you. กินเครปข้างๆ lake เลย
โอ้ยน่ารักจัง
อันนี้นะคะก็เป็นเครป goat cheese แล้วก็ honey แล้วก็ถั่วนะคะอ้ำอ้ำ
Like pancake.
อือหือ
So soft.
อือหืออือหือ How is it?
I didn't expect gonna be this.
No, it's now อ่ะ now it's like a cheese now อ่ะ pancake. โอ้ bye bye.
Having fun with
<laughs>
That's a lot of birds lining up for the food.
Okay, go. Oh my god, it doesn't even touch the ground. Okay, catch in the air, guys. Aboo. Aboo. เรามาถ่ายรูปกับพี่ชาลีแชปลินนะคะ
แต่หนูจะไปควงเขาเอง
เออ ไปควงซิเดินวิ่งไปควง
And they're 600 or 700 years old. And at the top, they were carved by the first visitors of the castle. It's the selfie picture of the 19th century, in fact. The people couldn't take pictures, so they wrote their names.
Alright.
Yeah, I'm like, no, I don't like it sound.
It's really cool. It's like you're watching a movie.
It's relaxing. What is interesting here is that there are two holes.
Guys, don't ask me for directions. I don't know where I am. Where is everyone?
Feels like Phil.
ทุกคนดู happy กันมาก
Marco!
พอแล้ว ทุกอย่างภาษาฝรั่งเศสหมดเลยนะคะ อ่านไม่ออกค่ะ ดูออกแค่ราคาอย่างเดียวนะคะ สามีบอกว่าให้สั่งอันนี้ไปเลยค่ะ 65 เพราะอันนี้ 65 เนี่ยได้ทั้ง entrée ได้ทั้งปลาแล้วก็ได้ของหวานด้วย เพราะฉะนั้นมันก็มาเป็นเซตเลย ใส่แว่นแล้วนะเพราะว่าตาแห้งมาก มาแล้วนะคะถ้วยแรกค่ะ
Is it cold?
ยำเนื้อ ยำเนื้อป่ะ เหมือนยำเนื้อไหม ยำเนื้อ
Why is it cold?
But it's good. ต้องกินปลานะคะ กินเนื้อนะคะ กินของหวาน โอ้ มาแล้วมาแล้ว
All right, there's dish one.
Duck and tartar.
I love it.
คล้ายๆเป็ดย่าง MK อร่อย อันนี้คือทาทานะคะ ทาทา ไม่ให้นักลองนะคะ อาหารค่ะ เฮ้ยทาทามัน refreshing มาก คล้ายๆยำอ่ะ อร่อยว่ะ เปรี้ยวๆ อร่อย เราจะมาเริ่มกิน นี่คือปลากระพงนะคะ main course คอร์สที่2หนังกรอบเนื้อนุ่มค่ะทุกคน โอ้ Oh my god, it looks so pretty. อันนี้ก็คือ main course อันที่3แดงแดงแดง It is so good. เนื้อนุ่มอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แดงมาก ตะกี้เราเจอดราม่านะคะ ดราม่าในร้านอาหารนะคะ อุ้ยตะกี้อยู่ดีๆนะ เขาก็ตะโกนขึ้นมาแบบมีคนตะโกนขึ้นมาแล้วเขาบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะอีกแล้วอ่ะก็คนนั้นก็ตะโกนขึ้นมาแล้วพูดเกี่ยวกับยูเครนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตะโกนตะโกนเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วเราอะฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราก็ยิ้มยิ้มอะค่ะไม่รู้อะไรแต่ว่าเขาด่าทางร้านเลยค่ะ
Everyone is so excited. We're just gonna drink our problems away.
คือเด็กๆไม่รู้อะไรเด็กๆก็กิน drink ต่อไปนะคะ แต่อาจารย์คนนี้นี่ว่าเป็นห่วงมากเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โอ้ยมาแล้วนะคะ คอร์สที่4ค่ะ dessert มูสมะม่วง อร่อยนุ่มมากค่ะ ตะกี้ที่มีแบบเรื่องโวยวายโหวกเวกกันก็เป็นเพราะว่าทั้งร้านอาหารเลยเสียงดัง
ทางร้านอาหารเสียงดัง
แล้วเขาก็เลยโมโห มันมีสงครามที่ยูเครนอยู่ทำไมพวกเธอมาร่าเริงกินเหล้ากันอยู่ตรงนี้ limoncello นะคะ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เรื่องมันยาวนะคะ
ตื่นเต้นจังข้างๆเขาเลี้ยงช็อตเพราะเราสวยหรือเปล่า
แรกก็ไม่ ไม่เพราะเราเสียงดังเขาก็เลยเลี้ยงช็อตเราแบบปิดปาก
ไม่เพราะว่า เขารู้
โอเคเราจะมาลองเดาดูนะคะว่ามื้อนี้ราคาเท่าไหร่
So it is
632 สวัสดีตอนเช้าของวันสุดท้ายในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน เราก็อยู่ที่เมืองเจนีวา อยู่ตรงชายแดนของฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียว ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา7โมงเช้าแล้วเราต้องรีบลงไปกินข้าวเช้า กินข้าวค่ะกินข้าวทุกคน มาลีมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง มาลี ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ข้างหน้า World Trade Organization อันที่จริงอะเราควรจะได้เดินเข้าไป แต่ว่าพอดีมันช่วงโควิดเขาก็เลยปิดนะ
Crazy for Peach.
สวยจัง เหมือนอยู่ยุโรป
เราอยู่ยุโรปใช่ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาว่างแล้วเราก็เลยมากับน้องขิมนะคะ คนเดิมนะคะ วันนี้นาง business casual มากเพราะว่าต้องไปองค์กรต่างๆนะก็เลยแต่งเต็มนะคะ วันนี้นะเริ่มด้วยสิ่งนี้นะคะ
เลือกก่อน
อืม อร่อยมัน buttery มากเลยแบบเป็นเนยๆแล้วก็หวานๆอร่อยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใสๆคืออะไรเป็นไง ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นลูก
มันแปลก แปลกไหม
เหมือนกินวุ้นรสหมูอะแกประมาณนั้นรสชาติประมาณกะหรี่ปั๊บรสวุ้นหมูเดี๋ยวลองกินอันนี้น้องขิมบอกว่ามันคืออะไรนะไข่ลูกแพร
แพร อันนี้เจ้าของร้านบอกเจ้าของร้านพนักงานชอบ
อร่อยเหรอ นี่อยากลองอันนี้มากเลยฉันจะลองอันนี้แซลมอนอะไรเนี่ยดูเฟกมากน่ากิน มาลองนี่แซลมอนดึงดังนะแซลมอนวุ้นคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมีไข่ด้วยนะอันนี้ที่บอกว่ามันดูเฟกเฟกตักป้อนด้วยนะป้อนนะ
มากอก
แซลมอนมีแซลมอนมีวุ้นนะคะ กูกินอะไรเข้าไป
อ่ะ
อันที่จริงเอาอ่ะพูดตามตรงนะ ฉันว่าวุ้นน่ะมันแปลกเว้ยแต่แซลมอนข้างล่างอร่อยอ่ะเอาลองนะ ฉันว่ามันอร่อยกว่าอีหมูวุ้นเมื่อกี้
เอออร่อยกว่ามูล
ขอลองไข่แซลมอนมะกอกพร้อมกันสิ
ได้
ใส่ปากมาเลยค่ะ อร่อย
อ๋อเหรอ อร่อยเหรอ
อร่อยมากคือเห็นตอนแรกนึกว่าอาหารปลอมอ่ะเหมือนอาหารที่เขาทำด้วยเทียนแล้วก็เอาไปตั้งโชว์อ่ะไหนขอทาร์ตไข่หน่อยค่ะทาร์ตไข่ค่ะ
มันเป็นโกชีสเหรอ
ไม่ไข่อ่ะ
มันเป็นทาชีส แปลกๆอ่ะ
ทายอันนี้นะหนึ่งชิ้นเธอทายสิราคาเท่าไหร่10สวิสฟรัง10จุดกว่าด้วยสวิสฟรังก็แบบ350 บาทอะแกชิ้นนี้ชิ้นเดียว บทอันนี้มินิมอลมาก ตรงนี้ก็คือซุ้มที่นั่งของคนที่ร้องประสานเสียงในโบสถ์นะ อุ้ยสมัยก่อนเขาซุ้มที่นั่งร้องประสานเสียงเลอะเลอมากอลังการข้างใต้ที่นั่งก็จะมี รูปหัวคนรูปม้ารูปสัตว์ต่างๆ It's a lava.
So have a good trip to go back to your country.
วันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่บนบัสกำลังจะไปที่สนามบินซูริกจากเจนีวาไปถึงซูริกเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงด้วยกันดูหน้าตาเราสองคนนะคะ ตอนนี้คือตี 4ค่ะทุกคนตี 4เหนื่อยมาก แต่ได้กินกาแฟแล้วเนาะตื่นหรือยัง กาแฟหนึ่งแก้วไม่พอน้องเขาเนาะน้องขิมต้องประมาณ 3 แก้วอะถึงจะตื่นค่ะตอนนี้ทุกคนก็พร้อมเรียบร้อย ไปซูริกกันค่ะ
Wow,
ว้าว
I can't get enough of it.
โอ้ไม่อยากกลับบ้านเลย